สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ MICE Biz นะคะ ตอนนี้ยิ้มอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ กำลังจะเดินทางไปประเทศเวียดนามที่โฮจิมินห์ซิตี้นะคะ จะไปทำไมเหรอคะ ก็เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เรามีงาน Food and Hotel เวียดนามกันค่ะ เขาจะมีการเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 30 กันยายนนี้นะคะ ก็ยิ้มจะพาท่านผู้ชมไปดูค่ะว่าประเทศเวียดนามเนี่ยมีงาน food แล้วมีความต้องการของตลาดนี้มากน้อยขนาดไหนนะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าเรามีโอกาสเราจะไปดูบูธของประเทศไทยกันด้วยนะคะ ว่ามีคนไทยไปออกงานเองเนี่ยสักเท่าไหร่ และก็นำสินค้าอะไรกันไปออกที่นู่นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันที่โฮจิมินห์เลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงไซ่ง่อน Exhibition Convention Center แล้วค่ะ เป็นสถานที่จัดงาน FHV 2011 นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปดูงานกันเลยดีกว่าค่ะ งานนี้เขาจัดเป็นงาน Trade Exhibition ค่ะ ดังนั้นจึงต้องมีการลงทะเบียนกันก่อนเข้างานนะคะ ดูสิคะคิวยาวมากเลยนะคะ เรารีบเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ Food and Hotel Vietnam 2011 เป็นงานแสดงสินค้าจากนานาประเทศ ทางด้านอาหารและเครื่องดื่ม อุปกรณ์และเครื่องใช้ต่างๆสำหรับโรงแรม ภัตตาคาร และรวมถึงอุปกรณ์และวัตถุดิบสำหรับการผลิตเบเกอรี่ และงานบริการสำหรับโรงแรม งานนี้เขาจัดขึ้นทุกๆ 2 ปีนะคะ และครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ 6 งานนี้จัดเพียง 3 วันค่ะ แต่มีผู้เข้าชมงานทั้งสิ้น 9,860 คน เป็นจำนวนของนักธุรกิจที่อยู่ในวงการที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้น พื้นที่การจัดงานในครั้งนี้ 8,880 ตารางเมตร มีผู้เข้าร่วมงานทั้งสิ้น 373 ราย จาก 29 ประเทศด้วยกัน งานนี้จัดขึ้นเพื่อที่จะเจาะตลาดกลุ่มของทางด้านอาหาร โรงแรม ภัตตาคาร และสนามกอล์ฟที่อยู่ในประเทศเวียดนาม จะเห็นได้ว่างานนี้มีสินค้าหลากหลาย และกิจกรรมมากมาย เพื่อที่จะต้องการให้ผู้ที่อยู่ในวงการได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครั้งนี้ สำหรับกลุ่มสินค้าที่มาออกบูธในครั้งนี้ อาทิเช่น อาหาร ผลไม้ ดอกไม้ อุปกรณ์เบเกอรี่ เนื้อสัตว์และอาหารแช่แข็ง ชุดจานชามสำหรับใช้ในโรงแรม อุปกรณ์และเครื่องใช้ต่างๆในห้องจัดเลี้ยง แก้วน้ำในรูปแบบต่างๆ เครื่องครัวสแตนเลส ชุดเครื่องนอนสำหรับโรงแรม packaging ในรูปแบบต่างๆ อุปกรณ์และของใช้ในห้องน้ำ แม้กระทั่งมีด เครื่องซักผ้า และเครื่องพับผ้าสำหรับอุตสาหกรรมโรงแรม น้ำยาทำความสะอาด และ Security Equipment ต่างๆ สำหรับประเทศที่เข้าร่วมออกงานในครั้งนี้ มีด้วยกัน 29 ประเทศ อาทิเช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศเยอรมนี ประเทศเกาหลี ประเทศฝรั่งเศส ประเทศออสเตรเลีย ประเทศเบลเยียม ประเทศสิงคโปร์ สำหรับประเทศไทยของเราก็นำทั้งสินค้าและบริการมาออกงานในครั้งนี้ อาทิเช่น ตู้แช่แข็งแบบต่างๆ สำหรับบูธนี้ก็มาออกงานกับเราทุกทุกปีนะคะ ส่วนบูธนี้เป็นบริษัทที่ให้บริการด้านการประกันคุณภาพและรับรองสินค้าด้านอาหาร บูธนี้คลึกครื้นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมดีๆมากมายที่ดึงดูดความสนใจของผู้ชมงาน สินค้าของบูธนี้ก็คือแก้วแบบต่างๆค่ะ สำหรับบูธนี้จะเป็นเครื่องครัวชุดสแตนเลสนะคะ
อันนี้เครื่องครัวสแตนเลส
ค่ะ และนี่ก็คือภาพทั้งหมดของงาน FHV 2011 ที่จัดขึ้นที่ประเทศเวียดนามนะคะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีนะคะ เราจะเห็นว่าสินค้าจากประเทศไทยเรายังมาไม่มาก และก็ยังไม่หลากหลายพอนะคะ เรายังมีเวลาเตรียมการ และเพื่อที่จะนำสินค้าจากประเทศไทยเข้ามาบุกตลาดที่ประเทศเวียดนามนี้ได้ค่ะ บ้านเราอยู่ใกล้เคียงกับเวียดนามนี้เองนะคะ เราไม่ควรจะปล่อยโอกาสตรงนี้ให้กับประเทศอื่นเข้ามาครองแทนเราใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมถ้าเกิดสนใจนะคะ งานนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปี 2013 ค่ะ ชื่อว่างาน FHV 2013 จัดขึ้นที่นี่เช่นเคยนะคะ แต่ว่างานนะคะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดต่อได้ที่สำนักงานในประเทศไทย YIM Exhibition ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 024043232 ถึง 34 ต่อ 14 หรือ 17 นะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ วันนี้นะคะยิ้มหวังว่าท่านผู้ชมนะคะ คงจะเตรียมแผนที่ดี และเตรียมกลยุทธ์ที่ดีนะคะ เพื่อที่จะจับนำสินค้านะคะ มาพบกันในปี 2013 วันนี้ยิ้มต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ